ค้านะที่ตะกร้านี้เป็นงานแบรนด์บอสตันเทนขายดีมากๆนะคะนี่นะคะตัวความยาวฐานกระเป๋าจะอยู่ที่ เจ็ด แต่ว่าส่วนสูง แปด เป็นงานหนัง พี ยู แล้วก็จะเป็นงานหนังนิ่มกันน้ำได้ เป็นงานหนัง พี ยู เป็นงานหนังนิ่มกันน้ำได้ค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยลูกค้าจ๋าตัวรุ่นนี้ด้านในเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ ด้านในเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ลูกค้านะมีกระเป๋าลูกแถมให้หนึ่งใบ น้องมีกระเป๋าลูกแถมให้หนึ่งใบนะคะลูกค้านะแล้วก็ด้านในจะเป็นช่องโล่งกว้างเป็นงานหนังนะคะ เป็นงานหนังลูกค้านะใส่ของได้เยอะใส่ของได้เยอะลูกค้าใส่ร่มพกพาได้เลยถือได้สองแบบสองทรงมีให้เลือกสองสีนะจ๊ะใบนี้ลูกค้าจ๋ามีให้เลือกสองสีลูกค้านะเป็นงานสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลมีสายสะพายยาวให้เป็นได้ทั้งกระเป๋าถือได้ cross body ได้ลูกค้าจะสะพายข้าง cross body ก็ได้น้องมีสายยาวให้ตัวสายยาวปรับได้ฝั่งละสามระดับเนาะด้านหน้าจะเป็นงานปั๊มแบรนด์ตัวนี้เป็นงานแบรนด์บอสตันเทนนะคะราคาดีมากลูกค้าจ๋าสามร้อยกว่าบาทเราก็ส่งฟรีนะสามร้อยต้นๆส่งฟรีตะกร้า ลูกค้านะที่ตะกร้านี้เป็นงานแบรนด์บอสตันเทนขายดีมากๆนะคะนี่นะคะตัวความยาวฐานกระเป๋าจะอยู่ที่ เจ็ด แต่ว่าส่วนสูง แปด เป็นงานหนัง พี ยู แล้วก็จะเป็นงานหนังนิ่มกันน้ำได้ เป็นงานหนัง พี ยู เป็นงานหนังนิ่มกันน้ำได้ค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยลูกค้าจ๋าตัวรุ่นนี้ด้านในเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ ด้านในเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ลูกค้านะมีกระเป๋าลูกแถมให้หนึ่งใบ น้องมีกระเป๋าลูกแถมให้หนึ่งใบนะคะลูกค้านะแล้วก็ด้านในจะเป็นช่องโล่งกว้างเป็นงานหนังนะคะ เป็นงานหนังลูกค้านะใส่ของได้เยอะใส่ของได้เยอะลูกค้าใส่ร่มพกพาได้เลยถือได้สองแบบสองทรงมีให้เลือกสองสีนะจ๊ะใบนี้ลูกค้าจ๋ามีให้เลือกสองสีลูกค้านะเป็นงานสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลมีสายสะพายยาวให้เป็นได้ทั้งกระเป๋าถือได้ cross body ได้ลูกค้าจะสะพายข้าง cross body ก็ได้น้องมีสายยาวให้ตัวสายยาวปรับได้ฝั่งละสามระดับเนาะด้านหน้าจะเป็นงานปั๊มแบรนด์ตัวนี้เป็นงานแบรนด์บอสตันเทนนะคะราคาดีมากลูกค้าจ๋าสามร้อยกว่าบาทเราก็ส่งฟรีนะสามร้อยต้นๆส่งฟรีตะกร้า